สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้ทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับเจอกันไม่เบื่อกันเลยนะจ๊ะ เอาละก่อนอื่นที่จะไปฟังข่าวดีกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องป๋าหนุ่ยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางของ YouTube ป๋าหนุ่ยทีวี YouTube นะครับช่องเขมรวันนี้ TikTok นะครับป๋าหนุ่ยทีวีนะครับและอีกช่องหนึ่งทาง TikTok คือป๋าหนุ่ย TikTok นะครับฝากกดด้วยนะพิมพ์ก็เจอเลยฮะ นะครับชื่อเนี้ยพิมพ์ที่ไหนก็เจอนะครับเอาละครับวันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นข่าวดีนะครับต้องก่อนอื่นต้องยกเครดิตให้กับ กลุ่มของพี่เต้อาชีวะเขานะ เขานะครับเอ่อเขาเรียกว่า บูรณาการนะครับไอ้เรื่องของคนต่างด้าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขมรพม่าเนี่ยแกบูรณาการใหม่ทั้งหมดร่วมกับกลุ่มของพี่สิงห์ดำกลุ่มปปสอะไรเขานั่นนะนะ ผมอาจจะเรียกชื่อย่อผิดผมก็ขออภัยกันแล้วกันถือว่าทั้งสามกลุ่มนี้และแนวร่วมกระบวนการนะครับในการช่วยกันจับ จับตานะครับเป็นหูเป็นตาให้กับทางการเนี่ยก็ถือว่า นะครับเป็นผู้ที่อุทิศตนให้กับ สังคมของคนไทยให้ให้มันดูดีอยู่ดีนะมีความปลอดภัยมากขึ้นนะนี่ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่เต้อาชีวะที่เป็นหัวหลักนะครับไม่ใช่หัวไม้ไม่ใช่หัวหลักหัวตอนะ หัวเรือใหญ่ กูว่าเกือบไปละไอ้เหี้ยนะครับพี่เต้คงไม่มาเตะกูหรอกนะครับเพราะกูคนไทยกูไม่ใช่พม่ากูไม่ใช่เขมร นะเอาละถ้าถามว่าวันนี้มันเป็นเรื่องข่าวดีอะไรหลังจากที่พวกพม่าพวกเขมรเนี่ยนะครับแม่งเข้ามาก่อกวนตั้งกวนทะเลาะกับคนไทยทำร้ายคนไทยนะครับทำร้ายผู้หญิงไทยถึงขั้นฆ่าแกงกันเลยนี่ก็มีนะ นะครับพี่เต้เราก็พยายามที่จะไปตรวจสอบพยายามที่จะไปดูพยายามที่จะไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แต่ก็พบเห็นหลายรายการนะครับที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบางคน นะครับแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นพลเรือนเนี่ยก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องส่วนพัวพันอะไรพวกนี้นะในหลายๆประเด็นด้วยกันพี่เต้แกก็ช่วยกวาดล้างให้หมด นะครับมาวันนี้ ล่าสุด ผมเคยบอกแล้วผมเคยทำคลิปแล้วบอกแล้ว ว่ามันมีไอเด็กที่อยู่ในสถานทูตเขมรเนี่ยไปขู่ตำรวจนะครับว่าให้ดำเนินคดีกับเต้อาชีวะไม่งั้นตำรวจจะเดือดร้อน พี่เต้แม่งไอ้เหี้ยมันเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ที่ไหนล่ะ นะแกเป็นยอดมนุษย์แกบอกว่าอ๋อมึงมึงจะเล่นสถานทูตขู่กูเหรอแกบุกไปสถานทูตเลย เต้อาชีวะบุกสถานทูตเลยนะครับแล้วก็พบกับทูตก็นั่งพวกก็พูดคุยกันกับเจ้าหน้าที่ทูตนะครับไม่พบตัวทูตหรอกนะน่าจะเป็นอย่างนั้นก็น่าจะพบกับเจ้าหน้าที่ของสถานทูตซึ่งเจ้าหน้าที่สถานทูตรับเรื่องไว้แล้วก็มีการประสานไปถึงทูตนะครับของเขมร ต่อมาได้รับคำตอบจากสถานทูตเขมรว่านับจากบัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยคนเขมรเนี่ยที่มาก่อเรื่องก่อราวมาตั้งแก๊งมาตั้งกวนนะไอ้พวกทำไอ้พวกทำคลิปปากดีอะไรพวกนี้ถ้าผิดปุ๊บนี่นะเขาเอากลับหมดเลยเขาบอกว่าจะนำตัวกลับประเทศทั้งหมด นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะ คือไอ้คนไอ้เขมรไอ้พม่าที่มันที่มันทำมาหากินนะคุณไปดูดิ แต่ละคนทำคลิปนี่น่าสงสารชิบหายเลยบอกโอ้โหมึงจะมึงจะไปเคลมเขาทำไมมึงจะไปเอาของเขาทำไมมันไม่ใช่ของมึงแล้วมึงไปเคลมเขาเสือกไปด่าเขาอีกบางคนเป็นไงหาแดกอยู่ดีๆก็เสือกหาเรื่องมาไลฟ์สดมาทำคลิปทำ ติ๊กต็อก เป็นไงทำให้คนที่แม่ง ไม่ได้เกี่ยวข้องต้องไปเดือดร้อนหมดก้มหน้าก้มตาเวลาใครมาสะกิดข้างหลังก็สะดุ้งทีใครมาสะกิดทุนก็สะดุ้งทีแล้วพูดออกมาอัตโนมัติเลยโผโคทายโผโคทาย <laughs> โคทายที่อะไร นะครับเออนะอย่างเขมรเนี่ยพอร้องเพลงร้องเพลงชาติเป็นไง ของร้องเพลงชาติของจีนเป็นไงซีนจีนเจียนทานจี หนตากินจินไผ่ ร้องชัดเลยเขมรเนี่ยพอร้องเพลงไทยเป็นไง ให้มาร้องเพลงชาติไทยเป็นไงปะแทปะทาลาละเนทาทาไอ้เหี้ยอยากเป็นไทยแต่เสือกร้องเพลงชาติไทยไม่ชัดเสือกไปร้องเพลงจีนชัดซะอย่างเงี้ยเราก็งอนนะที <laughs> จริงจริงไหมคนไทยก็งอนนะครับแหมอยากจะเป็นเสียมแทบตายเสือกร้องเพลงไทยไม่ชัดไอ้ชิปเป๋งนะครับ ก็เป็นเรื่องดีแล้วผมขอขอบคุณนะครับสถานทูตเขมรเนี่ยผมขอเรียกสถานทูตกัมพูชาดีกว่า นะครับเออถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมขอบคุณมากๆไอ้คนดีๆก็ให้มันอยู่ต่อไปไอ้คนทำมาหากินก็ให้มันอยู่ต่อไป ใช่ไหมแต่ไอ้พวกปากแจ๋วนะ กูเคยโกแค่ กูมาหากินของกู นายจ้างกูยังไม่จ่ายตังค์กูเลยตั้งปีที่แล้ว ไอ้อะไรไอ้พวกนี้เนี่ยนะสมควรจะเอากลับฮะ สมควรจะเอากลับนะครับก็ขอขอบคุณสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนะครับที่อย่างน้อยเนี่ยได้รับรู้ปัญหาว่าคนของคุณพลเมืองของคุณที่มันมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย มันทำระยำตำบอลทำเลวทรามต่ำช้าอะไรไว้เยอะแยะมากเลยเอาเก็บกลับไปก็ดีครับ แล้วเนี่ยที่สำคัญนะฮะ ที่สำคัญไอ้คนพวกนี้กลับไปแล้วไม่มีโอกาสกลับมานะครับเพราะเขาจะขึ้นทางการไทยจะขึ้นแบ็คลิสต์เอาไว้โอ้โห โอ้โห ไอ้พวกปากแจ๋ว <laughs> ระวัง ไอ้พวกปากแจ๋วนี่ไอ้นี่ไอ้โตโยต้าด้วยนะ <laughs> ไอ้สมเด็จโตโยต้ามึงด้วยนะ เออข้ามมาไทยข้ามมาไทยเรื่อยๆเนี่ยแล้วปากแจ๋วปากดีเนี่ย ที่มึงออกคลิปด่าว่าสยามอมควยฝรั่งอ่ะที่มันต้องไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นน่ะไอ้คลิปนั้นน่ะมึงระวังให้ดีนะ แต่กูคงไม่ไปทำมึงหรอกนะแต่จะมีคนอื่นก็ไปทำมึงหรือเปล่ากูก็ไม่รู้มึงก็นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเอาไว้ส่วนกูเนี่ยกูคิดว่ามึงก็เป็นตัวตลกคนนึงถ้าไม่มีมึงกูก็ไม่มีเรื่องจะพูดเหมือนกันนะในทาง TikTok อ่ะ <laughs> นะเหมือนช่องที่มึงปลิวไปอ่ะกูยังกูยังบอกเลยบอกให้อย่าไปกดรายงานมันอย่าไปกดรายงานมันปล่อยมันไว้อย่างนั้นนั่นแหละ นะครับให้เรามีของเล่นไปเรื่อยๆ <laughs> จริงป่ะเออแต่คนอื่นกูไม่รู้นะสมเด็จโตโยต้ากูไม่มั่นใจแต่กูจะบอกไว้ก่อนเลยว่า ขืนมึงปากแจ๋วเดี๋ยวมีคนเข้าคลิปไปที่สถานทูตกูบอกไอ้นี่แม่งบ่อนทำลายเมื่อใช่ไหมไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลยสัตว์เลยทูตมึงเอากลับ นะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชื่อเชอเขาอาจจะติดตามแนวชายแดนก็ว่าเอ้าเฮ้ยนี่มันสมเด็จโตโยต้านี่ก็เข้าไม่ได้ก็กลับไปกลับไปกลับไปเข้าไม่ได้ หมดช่องทางทำมาหาแดกเลยนะเออเอาดีๆนะ นะ ขอให้เป็นโตโยต้าเหมือนเดิม เนี่ยพักนี้โตโยต้าแม่งอาการหนักนะแม่งด่ากูทุกวันเลย <laughs> เอาละครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี มีความเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับที่สถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนะครับจะเอาคนพวกนี้ไอ้ที่สร้างปัญหาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเอากลับประเทศตัวเองทั้งหมด นะครับแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์เอาไว้คือห้ามเข้ามาในประเทศไทยต่อไปมีความเห็นยังไงก็ฝากกันแสดงความเห็นไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนได้เหมือนเดิมตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับเอาละครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับภาษาเขมรวลคำ สวาย สวาย นะครับ อ่าเป็นมะม่วงนะ <laughs> กูเกือบลืม <laughs> เอาละครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ